สวัสดีครับพี่ มีอะไรผิดให้ผมจับไหม ไม่มีนะ สวัสดีครับ มีอะไรผิดให้ผมจับไหม ไม่มีเลยเหรอ ผมไม่มีเอาอันนี้ไปครับสวัสดีครับ
ผมอุตส่าห์ตั้งใจทำงานเลย
ก็โหเยี่ยมเลย มีอะไรผิดให้ผมจับป่ะ มีป่ะ ไม่มีเลยเหรอ
ถึงต่อ
สวัสดีครับพี่ มีอะไรผิดให้ผมจับไหม ไม่มีนะ <laughs> โอ้มีเล่นกล้องเลยอ่ะถุงเท้าเอาไปใส่นะครับครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ ครับ
วันคริสต์มาสคริสต์มาส <laughs> พี่ชาย
ครับ
จอดซ้ายผมก่อน
ได้เลยครับ ครับผม
มีอะไรผิดให้ผมจับไหม ไม่มีนะถูกต้องทุกอย่างนะ
ครับผม ผมทำทุกอย่างครับผม
เอาถุงเท้าไปใส่ของเทสสามครับเดินทางปลอดภัยนะสวัสดีครับ อ่ะอันนี้ไปก่อน
โอ้ยขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า
ขอสติกเกอร์หน่อย
ได้เลย
ขอบคุณครับ
เอาอันนี้ไปกินด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
ขอสติกเกอร์หน่อยครับ
ได้ครับเข้ามาข้างในหน่อยนะเข้ามาข้างใน อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเอา มอนเซอร์ไปกินด้วย
โอ้ขอบคุณมากคัรับขอบคุณครับ
คร บสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ครับ
ขอบคุณครับ
เอา มอนเซอร์ไปด้วย
โอ้ ครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยกันนะครับ
ครับผม
พี่ มีอะไรผิดให้จับไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอถูกต้องทุกอย่างใช่ไหม อ่ะ ให้สปอนเซอร์คนหนึ่ง มันยังไม่ค่อยเย็น
ขอเสื้อเพิ่มเลย
มัน มันยังไม่ค่อยเย็นรอสักสี่โมง สี่โมงเย็นพอดี <laughs> สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เอา ถุงเท้าไปด้วย อ่ะเอาไว้ใส่นะครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอสติ๊กเกอร์ด้วยครับผม
ได้เลยครับครับ
ขอบคุณครับ